อ่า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 ยกเลยยกแรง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  โอ้โหมาแล้วนี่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  สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุศรีฟาร์มนะครับจากที่สัญญากับเพื่อนๆมาอาทิตย์ที่แล้วนะครับว่าจะพามารีวิวยอที่เราทำใหม่ในบ่อของเรานะครับก็วันนี้จะพาเพื่อนมามาดูกันวิธีการยกแล้วก็วิธีการประกอบคร่าวๆเนาะเราก็เป็นยอลักษณะยอกระเดื่องเนาะ ลักษณะตรงนี้ก็คือ ไม้จะต่อหน่อยถ้ายิ่งยิ่งยาวมันก็ยิ่งยกเนี่ยน้ำหนักยกมันก็จะง่ายเห็นไหม เนี่ยขึ้นเลย นี่มันก็จะง่าย ปลาก็จะเข้าเรื่อยๆ แล้วทางนี้ปุ๊บ ลูกค้าสั่งมาเราก็จะหาปลาให้ลูกค้าได้โดยวิธีง่ายๆ นะ ยกได้ตลอดแล้วพอพอปล่อยปุ๊บ มันก็จะลงเบาๆ ไม่ไม่รุนแรงถ้าถ้าถ้าถ่วงดุลไม่ดีอ่ะถ้าลงแรงอ่ะตรงปลายอ่ะไม้ไม้ไผ่มันจะหัก ระวังให้ดี หรือถ้าตรงบางทีตรงปลายอ่ะ ตรงปลายเนี่ย มีคุณบีนะครับเป็นแขกรับเชิญมาช่วย เป็น ทีมงานนะครับอ่า เดี๋ยวอธิบายยอก่อนลักษณะ ความกว้างสิบศอก สองเซนนี่สิบศอกสองเซน
กับอีกสี่มิล
ไม่รู้ สิบศอกสองเซน แล้วก็ใช้เป็นกระเดื่องนี่ลักษณะกระเดื่อง ส่วนไม้ ตรงคานเนี่ยก็คือ แก่นถ่อนเลยนะเนี่ยอันเนี้ย อันนี้เป็นแก่นแก่นถ่อนเลยนะ
คานหรือเสา
เสา เออ เสานี่คือแก่นถ่อนที่เขาเรียกว่าไม้ ไม้นอนป่า ก็คือตัดแล้วทิ้งไว้ในป่าฝังดินนี่เป็นสิบยี่สิบปีแล้วอ่ะ ก็เหลือแต่แก่นแล้ว นี่ก็ไปขุดออกมาไปรื้อออกมาโอ้โหโคตรใหญ่เลยอะ แล้วก็ส่วน ตรง อะไรวะ นี่ ตรงนี้ก็จะใช้เป็นท่อ แป๊บเหล็กหนึ่งนิ้ว แล้วก็ ไม้เลี้ยง นะครับสี่ด้านประกอบกัน ส่วน คานโยก อ่าอันนี้อันนี้อันนี้นี่คือคานใช่ไหม
อ่า
ส่วนคานโยกเป็นไม้ยูคาลิป เพราะว่าเขาจะมีลักษณะที่ตรงยาวแล้วก็เหนียว นะครับ จริงๆอ่ะตรงเนี้ยทำไม่นานแล้วแล้วก็ยังทำไม่เสร็จ ค่อยๆสะสมไม้อยู่เพราะลักษณะไม้นี้มันหายาก มาเดี๋ยวเราจะมา ทดสอบกัน มาคุณบีหลังจากที่เมื่อกี้นี้ เราติดปัญหาว่าคานตรงเนี้ยมันลงไม่สุดเราก็ต้องขุดดิน นะครับ นี่ขุดดินตรงนี้ เพื่อให้ ตรงปลายตรงยอมันยกสูงขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าจริงๆอ่ะเชือกมันต้องขึ้นมาอีกแต่ครั้งเนี้ยมันเอาขึ้นลำบากแล้วเพราะเราเราเรามัดไว้แล้วก็เลยมาขุดตรงนี้ดีกว่า ก็เหนื่อยหน่อยแต่ก็ได้ผลอ่ะเดี๋ยวให้คุณบี ช่วย ดำเนินการเลยครับ ไวๆเลยไม่ต้องกลัวหัก ปึ๊บ นี่ อ่า ดูนะ ดู หนักไหมครับตอนตอนที่ กด
ไม่หนักครับ เพราะมันได้น้ำหนักมันถ่วงดีมากเลยครับ
อ๋อ โอเคโอเคโอเค ตอนนี้ปลาส่วนใหญ่ตอนนี้ก็เป็นปลานิลนะครับเราเลี้ยงปลานิลปลายี่สกก็ไม่ค่อยมีแล้วเพราะว่าพานออกไปแล้วส่วนใหญ่จะเป็นปลานิลแล้วก็ กุ้ง เราอยากจะลงให้เพื่อนๆดูข้างล่างเลยอ่ะ
ลงไปสิ
พอดีแพแพไม่ได้เอามา
ลุยน้ำลงไปเลยก็เอาเป็น YouTube ยูทูบเบอร์เราต้องลงทุน
ฮะ
ยูทูบเบอร์ต้องลงทุน
ต้องลงน้ำเลยเหรอ
ครับผม
ลงอะลงได้โทรศัพท์ผมมีเครื่องเดียวเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าหา
กัน ระบบกันน้ำโทรศัพท์พวกนี้ผมทำได้
ไม่ไม่ไม่กันครับไม่กันครับไม่กันครับ นี่เดี๋ยวขึ้นตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวไปซูมให้เพื่อนๆดู อ่าโอเค นี่อันนี้ก็ ปลานะครับ มีกุ้งหน่อยเล็กๆอ่ะ นะนั่นคือกุ้งกุ้งขาว อันนี้ก็ปลาพอดีแพมันอยู่ อยู่ไกลไม่ได้เอาแพมา อ่าโอเค ถือว่าสำเร็จ นะครับโปรเจกต์นี้นี่เชือกมัด ตรงนี้อีก โอเคครับคุณบีครับ บ่อยนะครับ ก็วันนี้ก็สวัสดีครับขอบคุณครับที่รับชมอย่าลืมกด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย